นะครับ ตอนนี้ก็คงจะลงง่ายนะครับ <laughs> ลงเสร็จ ลุ้นนะฮะ โอ้โห กว่าจะลงได้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องพังขันเงินนะครับ ตอนนี้ น้องช้างสองเชือกที่ โดน รถคว่ำนะครับ ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี้เราก็ย้ายให้ น้องมงคลน้อยนะครับ หลบออกจาก ที่ลงนะครับ ตอนนี้มาถึงที่โรงพยาบาลเสร็จแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าอาการน้องจะเจ็บหนักขนาดไหนนะครับผม แล้วก็มา คอยดู คอยเอากำลังใจให้ ส่งไปให้น้องนะครับผม นี่น้องกำลังจะลงรถนะครับ ไม่รู้ว่าจะกล้าลงหรือเปล่านะครับ โอ้ น้องจะหมุนเอา ด้านหน้าลงนะครับ ตอนนี้กำลังพยายามจะหมุนอยู่นะครับ
ไอ้กดอีเท่ามีเตะเตะด้วย แล้วไอ้ที่ย่อยค่อยรับเองเพราะว่า
ตอนนี้น้องยังไม่กล้า ที่จะลง นะครับ ยังไม่กล้าที่จะลงนะครับ ยื่นขาลงมาแล้วทีแรกนะรอเขา ตอนนี้ยังไม่กล้าลงนะครับ น้องไม่กล้าลงนะครับ จะย้ายที่ลงหรือเปล่า ตอนนี้เอาฝาท้ายขึ้นนะครับให้น้องเหยียบ ลงเลยนะครับ จะเอาฝาท้ายลงเพื่อที่จะให้น้อง ลงได้ง่ายๆนะครับ ดูน้องจะลงอีกหรือเปล่านะครับ
เออจะกินได้เยอะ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 มามามา มาเลยมามา มามามาเลยมา เยอะเยอะเยอะมาเลยมาเลยมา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  มามา ในเออค่อยๆเรื่องในมึงน่ะประกันยืมควายมาเดี๋ยวมาเยอะ เอ็จูน้ำมันควายมึงเรากวาง ควายทำไมกันดูกวาง
เดี๋ยวจะให้ อีกเชือกลงก่อนนะครับ ให้แก้วตาลงก่อนนะครับแม่เกดนี่ไม่กล้าลงเลยนะครับ
มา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 เออ เดี๋ยวต้องเยอะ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  เออมาเลยมาอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเออเออใส่รถอีกละ
น้องน่าจะลงได้นะครับ
เดี๋ยวแล้วเออกันเยอะเออใส่เออเออเออ เดี๋ยวใส่เงินกันเออใส่เงินเออเออเออ เยอะเยอะเยอะ เออเออ เยอะเยอะเยอะ เออ เออเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
แม่ควานพาลงนะครับ น้องถึงจะกล้าลงนะครับ โอ้โห นี่ครับ
เดี๋ยวจับไปเข้าเนาะจับไปเข้าเนาะ
ใน ตาม ใบหน้าของน้อง มีรอยถลอกนะครับผิวหนังถลอกนะครับ โอ้โหหมุนตัวได้แล้วนะครับตอนนี้ก็คงจะลงง่ายนะครับ
ไอ้แก้วกันจะไปพี่กันจะไปพี่ อย่าไปพี่อย่าไปพี่เออพอพอ แต่กัดมูไอ้ต้นต้นตัว เออเออเออ เออเออเออ
<laughs> ลงเสร็จ ลุ้นนะฮะ โอ้โหกว่าจะลงได้นะครับ คุณยายเกตกว่าจะลงได้นี่ นานเลยทีเดียวนะครับ โอ้ลงมามีของกินเลยนะครับ อ่า ลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ลงลงอย่าตักเกาะที่ข้างเด้อลงมาจะเกาะเตียงเนาะ
มีรอยถลอกตาม ใบหน้าแล้วก็ลำตัวนะครับ ดู คุณยายเดินกระโปกกระเปกนะครับคุณยายจะเจ็บ
น่าสู้น่าสู้สู้สู้ไอ้สู้ไอ้มอจูวะ
คุณยาย น่าจะเจ็บหนักนะครับ ดูการเดินแล้วนั้นน่าจะเจ็บหนักนะครับ สงสารน้องนะครับ สงสารน้องและยายนะครับ ตอนนี้น้อง แก้วตากับ ยายเกดแก้วนะฮะ ก็อยู่ที่ โรง ช้าง กำลังจะรักษานะครับผม ตอนนี้น้องแก้วตาก็จะเอาไปผูกด้านนอกนะครับ ก็ จะให้ แม่เกด คุณยายเกดแก้วรักษาตัวอยู่ด้านในนะครับ ให้น้องแก้วตาไปอยู่ด้านนอกนะครับ วันนี้ยังไม่นอนเลยนะครับ ทั้งสองหนุ่มนะครับ ยืนรอ สาวๆมานะครับผม ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมฝากช่องพังขันเงินของเราไว้ด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ควานลาย ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม